เวลา 8:06 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จไปยังวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ 7 ธันวาคม 2563 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ พระประธานประจำอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงบาทพระสงฆ์10 รูปทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน ทรงประเคนผ้าไตรถวายแด่พระสงฆ์10 รูป แล้วทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังท่าน้ำวัดละหารไร่ ทรงปล่อยโคซึ่งกรมปศุสัตว์ถวายโคเพศผู้และเพศเมีย1คู่ เพื่อทรงบำเพ็ญพระกุศล โดยจะมอบให้กับนางสมบัติหานมานพ เกษตรกรอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เพื่อใช้ประโยชน์ด้านการเกษตร ตามวัตถุประสงค์ของโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถวาย เพื่อบำเพ็ญพระกุศลจำนวน 43 ตัว โอกาสนี้ทรงปล่อยปลาและเต่าส่วนพระองค์ลงในแม่น้ำคลองใหญ่เป็นปลาดุก 43 ตัวและเต่า 43 ตัวสำหรับเต่าจะเชิญไปปล่อยในที่เหมาะสมต่อไป รวมทั้งทรงปล่อยปลาซึ่งกรมประมงถวายพันธุ์ปลาน้ำจืด 9 ชนิด เพื่อบำเพ็ญพระกุศลได้แก่ ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลากระแห ปลาสร้อยขาว ปลาแก้มช้ำ ปลายี่สกไทย ปลาโพง ปลาชะโอน ปลาบึก รวม 490,000 ตัว เพื่อขยายพันธุ์ในแม่น้ำคลองใหญ่ ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายพระพรและถวายแจกันดอกไม้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดระยอง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง สภาอุตสาหกรรมจังหวัดระยอง และประธานหอการค้าจังหวัดระยอง ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุขหัวหน้าสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญแจกันดอกไม้พระราชทานไปถวายพร้อมกับเชิญแจกันดอกไม้และของขวัญของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปถวายและในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชรราชธิดา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้เชิญของขวัญไปถวายรวมทั้งท่านผู้หญิงบุตรีวีระวัทยะ ถวายแจกันดอกไม้ในนามข้าราชบริพารในพระองค์ 904 และพลอากาศโทสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดานำข้าราชบริพารเฝ้าถวายพระพรและแจกันดอกไม้ด้วย เวลา 12:07 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จไปยังสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กระยองอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองในการนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กและเยาวชนของสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กระยองซึ่งอุปการะเด็กชายและเด็กหญิงที่ประสบปัญหาครอบครัวอายุระหว่าง 6-18 ปีจำนวน 130 คนสนับสนุนด้านปัจจัย 4 การศึกษาอบรมและฝึกอาชีพรวมถึงการบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพด้านสังคมและจิตใจ มีเมนูอาหารพระราชทานประกอบด้วยหมูกระทะยำหมูยอไอศกรีมชานมไข่มุกและเจลลี่ทั้งนี้ทรงให้ความสำคัญกับสุขภาพอนามัยและโภชนาการของเด็กและเยาวชนเพื่อให้ได้รับประทานอาหารที่ดีมีคุณค่าทางโภชนาการเหมาะสมตามวัยอันจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีจิตใจแจ่มใสสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากนั้นทรงเปิดโครงการให้โอกาสสร้างคน BBG อย่างเทเบิลเทนนิสของสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กระยองและศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเขต 1 จังหวัดระยองซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสโมสรกีฬา BBG ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดามีพระดำริให้จัดตั้งขึ้นด้วยทรงเล็งเห็นถึงคุณประโยชน์ของการนำกีฬามาใช้ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนโครงการมุ่งพัฒนาทักษะด้านกีฬาเทเบิลเทนนิสและแบดมินตันควบคู่ไปกับการดูแลคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชน โดยสถานคุ้มครองมีการปรับกระบวนการทำงานเพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กในอุปการะและเสริมทักษะเจ้าหน้าที่ในการดูแลเด็กที่มีปัญหาด้านพฤติกรรมให้ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจนกลับสู่สังคมมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หน่วยงานและเครือข่ายอาทิสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยบูรณาการทำงานเพื่อยกระดับขีดความสามารถ ในการนี้พระราชทานอุปกรณ์กีฬาสำหรับใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนแก่ตัวแทนเด็กชายและเด็กหญิงแล้วทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอนกีฬาแบดมินตันโดยนักกีฬาและครูผู้ฝึกสอนจากสโมสรกีฬา BBG ซึ่งจะฝึกสอนให้กับนักกีฬา 2 วันต่อสัปดาห์ครั้งละ 2 ชั่วโมงเช่นเดียวกับกีฬาเทเบิลเทนนิส หลังจากฝึกซ้อมระยะหนึ่งจะประเมินความสามารถเพื่อให้เข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆเพื่อหาประสบการณ์และสร้างความมั่นใจให้กับนักกีฬาพร้อมกันนี้ทรงร่วมเล่นแบดมินตันกับนักกีฬาและครูผู้ฝึกสอนของสโมสรแล้วทอดพระเนตรการแสดงจินตลีลาประกอบเพลงพระองค์ภา เวลา 13:45 นาทีเสด็จไปยังศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 1 จังหวัดระยองในสังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมในการนี้พระราชทานอุปกรณ์กีฬาเทเบิลเทนนิสแก่เด็กและเยาวชนในศูนย์ฝึกซึ่งให้การบำบัดแก้ไขฟื้นฟูจิตใจของเด็กและเยาวชนทั้งชายและหญิงอายุ 13-18 ปีที่กระทำความผิดรวม 167 คนในเขตภาคตะวันออก 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด สระแก้ว และปราจีนบุรี รวมทั้งดูแลด้านปัจจัย 4 ให้การศึกษาและฝึกอาชีพ ซึ่งสโมสรกีฬา BBG ได้สนับสนุนการฝึกทักษะกีฬาแก่เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการควบคู่กับการดูแลคุณภาพชีวิต สร้างความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตนเอง ป้องกันกลับไปกระทำความผิดอีก